เบิ่งอันเบิ่งโชคดีก็พอมาเฝ้าแม่ถ่ายคลิปนี่ถ่ายคลิปขาวข้าวเหมา <laughs> ขายข้าวเหมาโอ๊ยปักตะกร้าแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวพาไปเบิ่งเอาลูกมาถ่าข่อยเอาลูกมาถ่าข่อยอันนี้ไหมประพาบูมาปลาเขายายเป็นได้หนาว่าได้เป็นง่ายๆเด้หนู เป็นได้อยู่ค่ะเขาสิถ่ายคลิปแบบอืมแบบว่าต้องคลิปคุณภาพมาได้นี่มาลงปลาเขาบูว่าเขาคันคายแล้วอย่างดอกไส้สินอยู่พุ่นบรรยากาศบ้านฉันก็สิประมาณนี้แหละอันนี้เขาปูม้วนเขาพี่น้องกันนี่แหละนี่ไหน้ำมันยังลมมันยังมีน้ำอยู่คนก็เกี่ยวไว้รถก็เกี่ยวไว้เดี๋ยวให้เบิ่งโชคดี อยู่กับพ่อมันเห็นอยู่ทั้งต้นไม้เดี๋ยวหาไปเบิ่งโชคดีแก้มแดงเป็นกระเทยอีกแล้วล่ะมื้อนี้ข่อยอัน <laughs> ข่อยอันเฮ็ดให้ลูกนี่คันแท้ก็ยังน้อยๆอยู่ทั้งข้าวเมาทั้งกรรไกรที่แรกก็สิเอากรรไกรมาตัดให้เบิ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเอ่อสิถ่ายวิธีการ วิธีการกินเบิ่งอันนี้คันผู้ใดซื้อมาต้องใส่ตู้เย็นได้เด้อจ้านี่เอาอยู่นอกตู้เย็นได้เจ็ดมื้อนี่แต่ฉันใส่ตู้เย็นมาตั้งแต่ซื้อมามื้อแรกมันเป็นขนาดทดลองห้าร้อยกรัมกะห้าร้อยกรัมก็ว่าครึ่งกิโลล่ะเป็นข้าวเหมาเมืองอุดรพะนะเห็นเขาจังซี่คิดอยากอันนี้เนาะอยากข้าวเหมาแม่ยายพุ่นไปไกลเด้อพุ่นโชคดีตะกี้ลูฟี่กับโรบินนะฉันเบิ่งทางก่อนสิล้มอืมเบิ่งปลาเขาอืมเห็นบ่น้ำมาเริ่มเสียมเซอยู่เขาเลยสิโลหนีบ่จะว่าเม็ดฝ่าวเบิดน่ะยายเออกำลังสิไปนี่จนเม็ดเขาอันนั้นแล้วบางทีก็เอื้อนตายตะเอื้อนให้เมียไปเบิ่งว่าลูกปีนอันนั้นว่าลูกปีนต้นไม้อืมแม่ยายน้ำมันหงแม่เขาก็แก่แก่ก็แก่อยู่ยายน้ำหลายใครอยู่ปีนี้เขาบ่ล่มบันไดโหคันเบิ่งปีก่อนๆนี่เขาถ่ายคลิปลงไปนี่โอ้กล้องก็สั่นเด้อเพราะข่อยใส่อันสายรัดหน้าอกแม่ยายเดี๋ยวพาไปเบิ่งก็พอมันพุ่นนี่ก็หลังบ้านข่อยละยายพอได้มีวิวถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวพาเบิ่งโชคดีอืมลงของไห้ทงน้ามีเขาเขาก็ถ่ายไปละยายอืมเดี๋ยวไปเบิ่งโชคดีพอแล้วขึ้นต้นไม้ล้อข่อยข่อยมาถ่ายคลิปก็ออกมานำแผนกสนับสนุนเออแล้วก็สิไปให้เฮ็ดวิธีเฮ็ดก็สิเอาน้ำมะพร้าวมาใส่แล้วขูดมะพร้าวใส่อืมเติมน้ำตอกน้ำตาลยายมีวิธีเฮ็ดอยู่เป็นตาหอมดีอยู่ยายมันข้าวเหนียวแบบเขาเบิ่งคลิปอยู่ร้านเขามันเป็นข้าวเหนียวแบบเขามาคั่วตำสดใหม่แบบตำเครื่องแหละแบบสมัยเขาตำข้าวตะกี้แล้วมาคั่วมาตำแต่แซ่บแต่แซ่บเห็นแล้วน้ำลายแตกก็เลยสั่งมาสั่งมาขายแล้วก็ <laughs> สั่งมาขายแล้วก็ซื้อมากินนำเจ้าของนั่นแหละกินดีก็สิปักตะกร้าเด้อโอ้ยเมื่อยก็สิมาฮอดโอ้เขาไปถ่ายอยู่มุมผุนว่ามันใกล้ๆเด้อพุ่นเด้อมีได้ภาพงามๆให้เขามันบ่นั่นปานใด
โอ้บ่อยากแก้เตี้ยวว่าคุณบ่อยาก
อ่าแล้วแล้วแม่เขาได้ไปบอกไกลได้ถ่ายได้คลิปเดียวโอ้ไปบ้านแล้วไปบ้านบ่พาข่อยดกดกนะซ้ำนี่ก็ฮ้อนแดดแล้ว